โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาส3กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับอาชีพ SC นั่นเองนะครับ หรือ Shadow Chaser นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองไอเทมอะไรเล่นๆสักอย่างหนึ่งนะครับผม มันก็คือการ์ด 2 ปีนั่นเองนะครับ ไม่ใช่มีการ์ดอะไรมากมายนะ คืออย่างนี้ประเด็นคือSC อโรมัสที่ผมเล่นเนี่ย มัน ดัน damage ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าของที่ใส่เต็มตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ยืมมาจากของ Archbishop เนาะ แต่ว่าเราก็ ไม่มีตัวคูณ skill อะไรมากนะครับผม แล้วก็อย่างนึงคือเสื้อของ Bishop อโดรามัสเนี่ยที่ผมเล่นทีนะครับผมมันใส่การ์ดแอมดาเลียสเนาะ แล้วประเด็นคือ เลือดกับ SP อ่ะมันจะลดลงค่อนข้าง เยอะนะครับผมคือมันลดหนักมากนะครับผมก็ HP หายไปวิละ ไม่ใช่วิประมาณ 10 วิเนาะ666 นะครับผมแล้วก็ SP ลดลงอีก 66 หน่วยนะครับผม ซึ่งถ้าจะเอามาให้ SC อโดรามัสเล่นเนี่ย เดี๋ยวSP เราจะหายแบบฮบหาบนะครับผมก็เลยพยายามหาการ์ดที่จะเอามาทดแทนนะครับผม แล้วก็ มันก็มีอยู่เนาะก็คือการ์ด A กราฟการ์ดนั่นเองนะครับผมก็ให้ MATK 5% นะครับผม Def -10 เนาะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงกิจกรรมเก็บเวลอะครับผมที่ตอนวันที่ผมอัดเนาะวันที่ 7 เดือน 2 นะครับผมปี 66 เนาะ ราคาการ์ดมันก็พุ่งสูงนะครับผมเลยเออเอาการ์ดไหนดีว่ามาดัน damage ให้นะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ SC เราใส่ โล่ของบิชอปไม่ได้เนาะมันก็ โลบีครับผมโล่อาร์บิชอปครับที่เพิ่ม skill ความแรงของ skill อโดรามัสเนี่ยไม่ได้เนาะก็ หาตัวอื่นมาทดแทนอยู่นะครับผมก็อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาลองใช้เป็น การ์ด2ปีนะครับผมก็ATK กับ MATK ให้ 3%เนาะ ก็ให้น้อยกว่า A กราฟการ์ดนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคามันก็ถูกอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอยู่ในคลังอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้อยู่มั้ง ก็ได้ว่าเดี๋ยวลองมาดู test damage ดูแล้วว่าใส่กับไม่ใส่เนี่ย damage เฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม เพราะเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะ อีกบางคนอาจจะถาม เอ๊ะทำไมไม่ใช้ A กราฟการ์ดไปเลยครับคือตอนนี้มันการ์ดมันแพงนะครับผม ช่วงเก็บเวลนะครับผม ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองที่ เสื้อปกติก่อนเนาะผมยิงสัก 5 ทีแล้วกันนะครับผมเพราะว่าSC มันใช้ SP ค่อนข้างเยอะนะครับในการยิงคือมันยิงกิน SP มากขึ้นกว่าปกติ 30% นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองที่ เสื้อปกติเนาะ ไม่มีการ์ดนะครับผมเสื้อ Type B ปกติเลยเนาะ ยิงได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ครั้งที่1นะครับผมก็116เนาะ ครั้งที่2นะครับผมก็111นะครับ แล้วก็ครั้งที่3นะครับ109เดี๋ยวผมรอ Spell Buster หมดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครั้งที่4นะครับผม121นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่5นะครับ108เนาะชึบ โอเค damage เฉลี่ยก็อยู่ที่113นะครับผม แบบไม่ใส่การ์ดนะ โอเค เดี๋ยวเราถอดก่อนปึ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม อุ้ย เกือบ อันนี้เนาะ ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยนะผมใส่การ์ด2ปีมาเรียบร้อยนะครับ ยิงครั้งที่1นะครับผมปึ๊บ110นะครับ ครั้งที่2เนาะ118นะครับ ครั้งที่3 124ครับ แล้วก็ครั้งที่4เนาะปึ๊บ114นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมปึ๊บ116เนาะ เฉลี่ยอยู่ที่ อ่ะ116 116 117นะครับผมก็ขึ้นมาประมาณ 4,000 นะครับ ก็ครั้งแรกที่เราไม่ใส่การ์ดเนาะอยู่ที่ประมาณ 113 นะครับผม แล้วก็ถ้าใส่การ์ดไปปุ๊บมันเป็น 116.4 ก็ตีเป็น 117 นะครับผม โอเค ก็ damage เฉลี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หลัก ถ้าคูณไปก็ประมาณ 4,000 นะครับผม ก็ไม่แย่เนาะ <laughs> ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วแต่ที่เห็นได้ก็คือมันออกเลขที่แบบ ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ว่าจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยออกเป็น เลขเดี่ยวเนาะ ก็คือ 100,000 180,000 190,000 อะไรเงี้ยจะขึ้นมาเป็นแบบว่าหลักสิบมากกว่านะครับ ก็คือ 110,000 115,000 16,000 อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ยังดีนะครับผม ขึ้นมาบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันผมมาลอง test อะไรเล่นๆนะครับผม อันนี้ buff ไปก็ยังไม่กดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่น่าจะดัน damage ให้กับSC อโดลามัสได้นะครับ มันก็คือส่วนโล่นะครับผมตอนนี้ก็หมายตาโล่กระต่ายอยู่นะ กระต่ายน่าจะเป็นผมว่าจะหาแบบลูตันมาใช้นะครับ มาได้ MATK ได้ด้วยเนาะ MATK ประมาณ 5% แล้วก็หน่วยอีกถ้าตีเคาะบวก9ก็รู้สึกจะให้อีก 20 หน่วยนะครับผมก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ไอเทมิส balance เนี่ยไอโลตาช่างเนี่ยมันไม่ได้ให้อะไรกับของSC อะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องขึ้นกับพวก skill heal อะไรพวกนี้เนาะของบิชอปเป็นหลักเนาะบิชอปกับRoyal Guard Genesis Ray เป็นหลักเนาะ เราก็จะได้แค่ MDef บวก10 แล้วก็ลดไล่อีก 5 หน่วยนะครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวลองหาโล่ตัวอื่นมาใช้แทนดูนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันผมมาลอง test อะไรเล่นๆให้เพื่อนๆดูกันเนาะแล้วก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornCh นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ